นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อาเสวนาจะพารานังปันติตานันจะเสวนา ปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคารมุตตะมัน ติ ขอเจริญสุขท่านสาธุชนทั้งหลาย ณ โอกาสบัดนี้อาตมาภาพ จะได้แสดงพระสัทธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อชี้ธรรมสว่างใจชี้ความเป็นไปแห่งชีวิต ที่ลิขิตชีวิตของพวกเราไว้ให้ท่องเที่ยวไปเกิดในภพต่างๆได้มากมาย จนกระทั่งได้มีชีวิตมานั่งอยู่ณสถานที่แห่งนี้ ซึ่งคนส่วนใหญ่ ยังไม่เข้าใจเรื่องนี้ พอเป็นเครื่องประดับสติปัญญาแก่ท่านสาธุชนทั้งหลาย เท่าที่เวลาอันสั้นๆเล็กน้อยนี้จะเอื้อประโยชน์ให้ ตามสมควรสืบไป พระธรรมเทศนาที่จะแสดงในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า มงคลธรรมมงคลชีวิตตอนแรก กันแรกเป็นมงคลที่หนึ่ง ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าของเราทั้งหลายได้ตอบปัญหา ของเหล่าเทพพยดาทั้งหลาย ที่ต่างก็สอบถามกันมานานว่าอะไรคือมงคลชีวิต จะหาอะไรมาเป็นสิ่งเสริมสิริมงคลให้แก่ตนเอง เพื่อจะได้มีชีวิตที่ดีต่อไป ปัญหาเรื่องอะไรเป็นมงคลชีวิตนี้เกิดถกเถียงแสดง กันไปต่างๆนานา บางคนก็ว่าเมื่อตื่นนอนมาตอนเช้าแล้ว ได้พบสิ่งดีๆสวยๆทำให้จิตใจเบิกบานนั่นแหละเป็นมงคลของชีวิตในวันนั้น เช่นได้เห็นสวนดอกไม้ ได้เห็นพระอาทิตย์ในยามเช้า ได้เห็นความสวยงามอื่นๆเป็นต้น บางคนก็บอกว่าได้ยินเสียงไพเราะ เช่นเสียงระฆังสวดมนต์ของพราหมณ์ เสียงร้องในโบสถ์ เสียงร้องเพลง ในยามเช้าที่ให้จิตเบิกบาน ไม่ห่อเหี่ยว ก็ทำให้ชีวิตเป็นสิริมงคลในวันนั้นแล้ว การถกเถียงเรื่องนี้หาข้อสรุปไม่ได้ ตอนแรกก็เกิดจากการถกเถียงกันเฉพาะของมนุษย์ แต่นานๆเข้าเมื่อมนุษย์เองก็หาคำตอบไม่ได้ ปัญหาจึงลุกลามไปจนถึงเทวดาชั้นต่ำๆ เมื่อรับรู้ปัญหาที่มนุษย์กำลังถกเถียงกัน จึงนำปัญหานี้ไปถามกันในหมู่เทวดาด้วย จากเทวดาชั้นต่ำๆ เมื่อหาคำตอบไม่ได้ จึงลุกลามไปยังเทวดาชั้นสูงขึ้นไปตามลำดับ แต่ก็ยังหาบทสรุปของสิ่งที่เป็นมงคลชีวิตไม่ได้ตราบนานเท่านาน ต่อมาเมื่อพระพุทธเจ้าของเราได้ตรัสรู้ มาเป็นพระพุทธเจ้าแล้วเหล่าเทวดาทั้งหลายจึงได้พร้อมใจกัน นำปัญหานั้นมากราบทูลถามพระพุทธเจ้าว่า อะไรคือมงคลชีวิต อะไรที่จะทำให้เกิดความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองได้บ้าง เมื่อถูกถามพระพุทธเจ้าซึ่งพระองค์ได้ประกาศต่อชาวโลก เป็นผู้ตรัสรู้ด้วยพระองค์เองไม่มีใครเป็นศาสดาและยังประกาศอีกว่า พระองค์สามารถล่วงรู้กฎทุกอย่างได้ ไม่มีสิ่งใดที่พระองค์จะไม่ทราบเรียกว่าเป็นสัพพัญญู ครั้นได้ทรงประกาศเช่นนี้แล้ว เมื่อเราเทวดามาทูลถาม ก็ต้องให้คำตอบอันจะทำให้สิ้นความสงสัยได้ว่าเป็นมงคลที่ถูกต้องและทำให้ทุกคนสิ้นความสงสัย ได้ตลอดไป หลังจากที่ถูกทูลถามเช่นนั้นแล้วพระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงเรื่องที่เป็นมงคลแก่ชีวิต แก่เราเทวดาทั้งหลายตั้งแต่เรื่องที่เป็นมงคลธรรม มาต่อเนื่องกันไปจนถึงมงคลที่สูงสุด คือสามารถบรรลุอรหันต์ได้ทั้งสิ้น38มงคลด้วยกัน เมื่อพระพุทธเจ้าแสดงธรรมเรื่องมงคลชีวิตจบลง เทวดาเหล่านั้นจึงยุติการถามกันเรื่องอะไรเป็นมงคล สำหรับชีวิตตลอดไปตราบเท่าทุกวันนี้ เรื่องมงคลนั้นคืออย่างไร จึงทำให้เทวดาและมนุษย์ยุติคำถามในเรื่องนั้น ในเรื่องนี้ ได้นั้น เพื่อให้ท่านสาธุชนทั้งหลายเข้าใจในเรื่องนี้เหมือนกัน อาตมาภาพจะได้ ในเรื่องที่เป็นมงคล อันดับแรกให้เข้าใจดังนี้ มงคลข้อแรกคือการไม่คบคนพาล หรือไม่คบกับมิตรชั่วหรือคนไม่ดี ก่อนที่จะได้แสดงไปในรายละเอียดว่าการไม่คบกับคนพาลหรือคนชั่วนั้นเป็นมงคลแก่ชีวิตอย่างไร อาตมาจะนำนิทานธรรมมาเล่าให้ฟังเรื่องหนึ่งก่อน เพื่อเป็นข้ออุปมาดังนี้ มีนกแขกเต้าอยู่ครู่หนึ่งทำรังอยู่บนข้าคบไม้ และออกไข่มาสองฟอง พ่อและแม่นก ก็ช่วยกันโกรกไข่จนฟักออกมาเป็นลูกนกแขกเต้าน้อยสองตัว ทั้งสองพ่อแม่นกก็ช่วยกันหาอาหาร มาป้อนกระทั่ง จนกระทั่งสองลูกน้อยนั้นมีขนยาวจะเกือบใกล้จะ หัดบินได้แล้ว อยู่มาวันหนึ่งเกิดฟ้าฝนคึกคะนองนอกฤดูกาลเกิดขึ้น มีลมพายุแรงพัดป่าไม้ทั้งป่า แทบจะถอนรากถอนโคน ต้นไม้ให้หมดป่าเลยทีเดียว ด้วยลมพายุนั้น ได้มาพัด รังนก แขกเต้านั้นให้ปลิวไปตามลม ลูกนกทั้งสองถูกลมพัดไปคนละทิศ ลูกนกตัวหนึ่งไปตกอยู่ที่ปากถ้ำใกล้ๆที่ฤาษีหลายตนบำเพ็ญเพียรอยู่ เมื่อฟ้าฝนสงบลงเหล่าฤาษีออกจากถ้ำ มาเพื่อเก็บผลไม้ในตอนเช้า ได้พบเข้ากับลูกนกแขกเต้าตัวหนึ่ง ได้มาตกอยู่หน้าถ้ำ แต่ยังไม่ตายด้วยความสงสาร ฤาษีทั้งหมดจึงนำนกแขกเต้านั้นไปเลี้ยงไว้ ส่วนลูกนกอีกตัวหนึ่งถูกลมพายุพัด ไปใกล้ จน ถูก ส่วนลูกนกอีกตัวหนึ่งถูกลมพัดพายุพัดไปไกลจนไปตกอยู่ ใกล้ๆกับที่อยู่ของพวกโจร500ซึ่งทำที่พักหลบอยู่ในกลางป่า พวกโจรได้นำลูกนกตัวนั้นไปเลี้ยงไว้ เช่นกัน จนลูกนกทั้งสองนั้นโตขึ้น และพูดภาษาของคนได้ เพราะทั้งฤาษีและพวกโจรทั้งหลายก็ได้ฝึกให้ลูกนกพูดภาษามนุษย์คล้ายๆกับเราเลี้ยงลูกนกแก้วนกขุนทองในทุกวันนี้เอง อยู่มาสมัยหนึ่ง มีพระสงฆ์30 รูป ต้องการจะแสวงหาสถานปฏิบัติธรรม จึงได้ชักชวนกันเดินป่าเข้าไปในป่าลึก เพื่อหาสถานที่สงบสงัดอันควรแก่การนั่งสมาธิ เมื่อเราพระสงฆ์เดินทางเข้าไปในป่าได้ผ่าน ไปใกล้ๆสถานที่ของพวก โจรซุ่มอยู่ นกแขกเต้าตัวที่พวกโจรเลี้ยงไว้ ได้บินมาเที่ยวเล่นตรงปากทางที่จะเข้าไปหาที่พักของโจร ได้พบกับพระสงฆ์เหล่านั้นเข้า จึงร้องทักพระสงฆ์เหล่านั้นว่าฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน เอาทรัพย์มันมาเอาทรัพย์มันมา เอาทรัพย์มันมา นกน้อย บินร้องทักพระสงฆ์อยู่อย่างนั้น พร้อมทั้งบินไปจับต้นไม้ต้นนั้นบ้างต้นนี้บ้างจนพระสงฆ์เหล่านั้นมอง หน้ากันและกันและปรึกษากันว่า สถานที่นี้คงไม่เหมาะแก่การปฏิบัติธรรมแน่ จึงพากันเดิน หนีจากสถานที่นั้นไป พระสงฆ์เหล่านั้นเดินบุกป่าลึกเข้าไปถึงปากถ้ำสถานที่ฤาษี ที่เลี้ยงนกแขกเต้าอีกตัวหนึ่งอยู่ เมื่อไปถึงปากถ้ำลูกนกแขกเต้าตัวนั้นได้บินออกมาพบเข้า มันร้องทักทายพระสงฆ์เหล่านั้นว่า ท่านมาดีแล้วครับท่านมาดีแล้วครับเชิญทานน้ำก่อนครับ เชิญทานน้ำก่อนครับ เมื่อได้ยินลูกนกแขกเต้าร้องเช่นนั้น ทำให้พระสงฆ์เหล่านั้นประหลาดใจ ว่า ทำไมลูกนกสองตัวจึงร้องไม่เหมือนกัน และมีอัธยาศัยต่างกัน หลังจากที่กลับ ออกจากป่ามาแล้ว พระสงฆ์เหล่านั้นได้นำเรื่องที่พบลูกนกสองตัวนั้น มาพูดคุยกันพร้อมทั้งกราบทูลถามพระพุทธเจ้าว่า ทำไม ลูกนก แขกเต้าเหมือนกัน จึงมีอัธยาศัยต่างกันและร้องทักทายพวกท่านไม่เหมือนกัน พระพุทธเจ้าทรงเล็งญาณดูก็รู้มูลเหตุที่ทำให้ลูกนกสองตัวนั้นมีนิสัยต่างกัน และพระองค์ทรงเล่าความเป็นมาของนกทั้งสองนั้นให้พระสงฆ์กลุ่มนั้นฟังว่าเดิมทีเดียวนั้น นกทั้งสองนั้นเกิดจากพ่อแม่เดียวกันเป็นพี่น้องกัน แล้วถูกลมพายุฝนหลงฤดูพัดไปตกคนละที่ ตัวหนึ่งไปตกที่ใกล้หมู่โจร ถูกพวกโจรเลี้ยงไว้ส่วน อีกตัวหนึ่งไปตกใกล้กับที่อยู่ของฤาษีถูกฤาษีนำไปเลี้ยงไว้ นกทั้งสองตัวถูกเลี้ยงมาด้วยภาวะที่แตกต่างกัน ตัวที่พวกโจรเลี้ยงไว้ ในแต่ละวันมันได้ยินแต่พวกโจรที่คุยกันแต่เรื่องฆ่ากัน เรื่องไปปล้นสะดม เรื่องแย่งชิงเอาทรัพย์ของคนอื่นมา จึงทำให้นก ตัวนี้ มีนิสัยดุร้ายตามไปด้วย และพูดเลียนแบบ ในคำที่มันได้ยินอยู่เสมอ คือคำว่าฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน ส่วนนกอีกตัวหนึ่งที่ฤาษีเลี้ยงไว้ถูกอบรมให้เป็นคนมี นิสัยอบอ้อมอารี และได้เลียนเสียง ที่ฤาษีสนทนาทักทายกันว่า ท่านมาดีแล้วครับ ท่านมาดีแล้วครับ เชิญทานน้ำก่อนครับ เหตุที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะการเลี้ยงดูการอบรมสั่งสอน หรือการคบหาสมาคมกันอยู่บ่อยๆ จึงทำให้มีอุปนิสัยตามนั้น พระพุทธองค์ทรงสรุปว่ายังเวเสวติตาทิโส แปลว่า คบหาสมาคมกับคนเช่นใด ก็จะเป็นเหมือนคนเช่นนั้น ดังนั้นมงคลชีวิตข้อแรกที่สุดที่พระองค์ทรงตอบเทวดาก็คือ ข้อไม่คบหาสมาคมกับคนพาล หรือคบคนชั่ว เลยเป็นข้อแรก ซึ่งในเรื่องนี้พระพุทธเจ้าทรงอุปมาคนชั่วเหมือนของเหม็น ส่วนตัวเรานั้นเหมือนใบไม้เมื่อนำใบไม้ไปห่อของเหม็น ย่อมจะทำให้ใบไม้มีกลิ่นเหม็นตามไปด้วย ดังนั้นเพื่อป้องกันไม่ให้ชีวิตของเรามีกลิ่นเหม็นไปด้วย ก่อนที่จะคบหาสมาคมกับใคร ก็ควรจะดูให้ดีเสียก่อน แต่ถ้าครั้นเราจะไปถามเขาตรงๆว่า คุณเป็นคนดีหรือคนเลวแบบนี้ก็คงไม่ได้ และก็คงไม่มีใครยอมรับว่าตนเองเป็นคนไม่ดี ทุกคนก็จะพูดเหมือนกันว่าผมเป็นคนดี ฉันเป็นคนดี คงไม่มีใครตอบว่าตนเป็นคนชั่ว ในเรื่องของการจะตัดสินว่าใครดีไม่ดีที่เราควร จะคบหาสมาคมด้วยนั้น พระพุทธเจ้าทรงแนะนำในเรื่องนี้ว่าถ้าเราหัดสังเกตดูพฤติกรรมของเขาอยู่บ่อยๆ ไม่นานก็จะสามารถรู้ได้ด้วยตัวของเราเองว่าคนคนนั้นดีหรือไม่ดี ควรที่เราจะคบหาสมาคมด้วยหรือไม่ ท่านสาธุชนทั้งหลาย การคบกับคนชั่ว หรือมีเพื่อนไม่ดีนั้นมีโทษตามที่แสดงมาในตัวอย่าง นกแขกเต้าทั้งสองตัวพี่น้องแล้วนั้น การ ไม่ได้คบ กับคนชั่วหรือ คนไม่ดีนั้น พระพุทธองค์ตรัสว่าเป็นมงคลแก่ชีวิตข้อแรกเลยทีเดียว เพราะเหตุไรการไม่ได้คบกับคนชั่ว จึงเป็นมงคล ท่านที่ท่านยกขึ้นมาไว้เป็นข้อแรกเลยคำตอบของเรื่องนี้ก็เพราะว่าการที่เราได้คบหาสมาคมกับคนชั่วอยู่ทุกวันเป็นเหมือนที่เราได้บริโภคของไม่ดีเข้าไปอยู่ทุกวันในที่สุดชีวิตของเราก็จะกลายเป็นอัปมงคลไป ท่านสาธุชนทั้งหลายชีวิตของเราแต่ละคนนั้น มีส่วนประกอบอยู่5ชนิด พระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าขันธ์ห้า ได้แก่ร่างกายคือขันธ์แรก เราต้องบริโภคอาหารให้มันทุกวัน ร่างกายจึงจะเจริญเติบโตได้ถ้าเราบริโภคอาหารที่ไม่ดี ไม่มีประโยชน์แก่ร่างกายเข้าไปทุกวันร่างกายเราก็จะเป็นโรค ในที่สุดก็อาจจะทำให้ตายนี่คือขันธ์ แรกส่วนขันธ์ที่สองคืออารมณ์ความรู้สึกได้แก่เวทนาขันธ์ ในส่วนที่สองนี้การที่เราต้องดูหนังฟังเพลง นอกจากนี้การกระทำหรือการแสดงออกอะไรก็ตาม ที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์ความรู้สึก เรียกว่าเรากำลังบริโภคอาหารให้แก่ขันธ์ที่สองของเราคือ เวทนาขันธ์ขันธ์ที่สามได้แก่สัญญาขันธ์และขันธ์ที่สี่ได้แก่สังขารขันธ์สองขันธ์นี้เองที่จะมีผลต่อการคบหาสมาคมของเรา กับคนไม่ดีได้เพราะทั้งสองขันธ์นี้บริโภคอาหารประเภทเดียวกันคือมโนสัญเจตนาหาร แปลว่าอาหารทางสมองการที่เราได้คบกับคนพาลหรือคนไม่ดีพฤติกรรมต่างๆของคนพาลจะถูกเก็บไว้ในความทรงจำของเราที่เรียกว่าสัญญาทั้งหมด ยิ่งคบนานก็ยิ่งฝังแน่นลึกลงในจิตใจนานเท่านั้น ต่อจากนั้นพฤติกรรมทั้งหมดของเราที่เราเรียกสังขารหรือการแสดงออกทั้งหมดของเรา ก็จะได้ข้อมูลมาจากสัญญา ความทรงจำที่เก็บไว้ในใจนั้น มาเป็นข้อมูลในทางความคิดความอ่านและพฤติกรรมต่างๆ ดังที่นกแขกเต้าแสดงออกนั้นเป็นลำดับต่อมา ดังนั้นการคบกับคนพาลจึงมีผล ต่อผู้คบหาโดยตรงเพราะพฤติกรรมทั้งหมดที่เราพบเห็น และจำไว้ในใจคืออาหารทางสมอง ที่เรากำลังบริโภคเข้าไปอยู่ตลอดเวลา เพราะอาหารทางใจเหล่านี้เองจึงทำให้พฤติกรรมของเราเปลี่ยนไปตามเขาด้วย สุดท้ายขันธ์ที่5คือวิญญาขันธ์ซึ่งขันธ์นี้บริโภคอาหาร3ชนิดคือ บุญบาปและสมาธิ ไม่ว่าเราจะทำบุญหรือจะทำบาปหรือจะฝึกสมาธิ ผลที่เกิดจากการกระทำทั้ง3ทางจะเป็นอาหารสำหรับป้อน ให้จิตของเราเจริญเติบโตและเหี่ยวเฉา ก็ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมทั้งสามนี้เป็นหลัก ดังนั้นเมื่อเราคบหากับคนพาล คนชั่วอยู่บ่อยๆ และ ทำตามอย่างเขา จึงทำให้พฤติกรรมของเราเลวตามเขาไปด้วย เมื่อพฤติกรรมเป็นไป ในทางไม่ดี พฤติกรรมที่ไม่ดีนั้นก็จะเป็นฝ่าย ของบาปมากกว่าบุญ เมื่อจิตได้บาป เป็นอาหารอยู่ทุกวันทุกวันก็จะทำให้จิตของเราอับเฉา เหี่ยวแห้งไม่เจริญไปในภพหน้า เมื่อล่วงลับไปแล้ว ยิ่งจะต้องรับกรรมที่ทำตามเขานั้น ด้วยการตกนรกบ้าง เป็นเปรตบ้าง เป็นอสุรกายบ้าง เป็นสัตว์เดรัจฉานบ้าง หาความเจริญไม่ได้เลย นี่เป็นเพราะการคบคนพาลคนชั่ว เป็นต้นเหตุทั้งนั้น ดังนั้น พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าการไม่ได้คบกับคนพาลคนชั่ว หรือมิตรชั่วเป็นมงคลหรือสิริมงคลแก่ชีวิต เมื่อเราเทพยดาทั้งหลายได้ฟังพระธรรมเทศนา เช่นนี้จบลงจึงหมดความสงสัยในเรื่อง อะไรเป็นมงคลแก่ชีวิตตลอดไป ทำให้เทวดา ทุกตนต่างปลื้มปิติยินดีต่อพระธรรมของพระพุทธเจ้า บางคนก็ได้บรรลุธรรมตามบารมีของตนต่อไป เทศนาวสาเน ในการแสดงธรรม มาในชุดมงคลธรรม มงคลชีวิต ในมงคลข้อแรก คือการไม่ได้คบหากับคนพาลเป็นมงคล ได้แสดงสาระธรรมไว้ครบถ้วนสมบูรณ์แล้ว จึงขอยุติพระธรรมเทศนาลงไว้เพียงแค่นี้ ในท้ายที่สุดแห่งพระสัทธรรมเทศนานี้ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย พร้อมด้วยอำนาจบุญกุศลที่พวกท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญมาในวันนี้ จงมารวมกันเป็นตบะ เป็นเดชะ เป็นภวะปัจจัยดลบันดาลให้ท่านทั้งหลาย จงประสบแต่ความสุขความเจริญมั่นคงด้วยทรัพย์สมบัติมากมาย เจริญด้วยอายุวรรณะสุขภาระ มีอายุยืนนาน มีผิวพรรณผ่องใส มีจิตใจเป็นสุข และมีพละกำลังที่แข็งแรงสมบูรณ์ด้วยลาภยศสรรเสริญสุข ตลอดไปด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ ดังได้แสดงนิทานธรรม พุทธองค์มาก็พอสมควรแก่กาลเวลาแล้ว ขอยุติพระสัทธรรมเทศนาลงไว้เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้